สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ NBA SeriousBasket แล้วก็กลับมาสู่เสียงของแอดมินนอตที่ทุกท่านเนี่ยอาจจะคุ้นเคยและไม่คุ้นเคยกันบ้างนะครับ เพราะว่าคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยในช่วงตลอดทั้งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเรียกได้ว่ามีแต่เสียงของน้องเสดนเลยนะครับ วันนี้เนี่ยผมกลับมาทั้งทีก็ต้องมีเรื่องราวมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้รับฟังกัน เรื่องราวในวันนี้เนี่ยก็ตรงตามหัวข้อชื่อของคลิปเลยนะครับกำเนิดท่าไม้ตายของ Dirk Nowitzki One-Legged Fadeaway ซึ่งหนึ่งในท่าที่เป็น signature move ที่เราน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันในช่วงยุค 2000 เนี่ย คงเป็นท่าไหนไปไม่ได้นอกจาก One-Legged Fadeaway ของสุดยอด Power Forward ตัวทำแต้มในยุค 2000 อย่าง Dirk Nowitzki ซึ่งก็เป็นท่าที่ทำให้เขาเนี่ยนะครับกลายเป็นภาพจำและมันยังทำให้เขาเนี่ยสามารถคว้าแชมป์ได้อีกด้วย คงต้องเล่าย้อนกันไปก่อนว่าต้นกำเนิดของมันจริงๆเนี่ยนะครับคงไม่ได้เกิดมาจากเดิร์กเป็นคนแรกนะครับ เพียงแต่ภาพจำที่มันชัดเจนที่สุดสำหรับพวกเราเนี่ยก็คงเป็นเฮียแกแหละครับ เพราะมันทั้งมีประสิทธิภาพและก็งดงามจริงๆสำหรับคำว่างดงามเนี่ยอันนี้ไม่ได้แปลว่าหยุดความงามนะครับ แต่แปลว่าสวยงามมากจริงๆ ซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยถ้าเป็นจุดเริ่มต้นที่เราพอจะจินตนาการภาพกันออกนะครับ ว่าใครเป็นคนใช้ท่านี้เป็นคนแรก ก็คงต้องขอย้อนกลับไปก่อนในช่วงปี 1980 ครับ โดยเรื่องราวเนี่ยเขาเล่ากันปากต่อปากมานะครับ เพราะว่าปีที่เก่ากว่านี้เนี่ยก็คงค่อนข้างที่จะหาข้อมูลมาโชว์ได้ลำบากแล้วนะครับ ชายที่ใช้ท่าโดดเฟดยิงขาเดียวเป็นคนแรกที่ผมหามาได้เนี่ยก็คือสุดยอด forward ในตำนานอีกหนึ่งคนอย่างแลร์รี่เบิร์ดครับ ซึ่งจะบอกว่าเขาเป็นคนคิดค้นขึ้นมาเองหรือเปล่าเนี่ย อันนั้นตอบยากครับ แต่เขาเนี่ยใช้มันบ่อยมากในช่วงเวลานั้นนะครับ มีครั้งหนึ่งครับในช่วง 80 ที่แลร์รี่เบิร์ดเนี่ยต้องไปเจอกับทีมคู่แข่งตัวเก๋าอย่างเพเซอร์ ซึ่งเขาเนี่ยโดนตามประกบโดยนักบาสอย่างชัคเพอร์สันส์นักบาสฝีปากกล้าอีกคนหนึ่ง ทั้งคู่เนี่ยก็แลกแต้มกันไปมานะครับ เท่านั้นยังไม่พอยังพูด trash talk ใส่กันไปมาอย่างไม่หยุดไม่หย่อน สุดท้ายเนี่ยแลร์รี่เบิร์ดโมโหครับ โชว์เหนือโพสใส่เพอร์สัน หลังจากนั้นเนี่ยก็จัดท่า one legged fadeaway แสกหน้าไปอย่างงามๆเลยครับ แม้ในช่วงเวลาสำคัญเนี่ยแลร์รี่เบิร์ดเองก็ใช้ท่านี้เหมือนกันนะครับ ย้อนไปในปี 1987 ตอนนั้นเนี่ยเซลติกต้องเจอกับวอชิงตันบูลเลตเกมนั้นเนี่ยแลร์รี่เบิร์ดจัดไปถึง 47 แต้ม ซึ่งเป็นเกมที่ไล่บี้กันอย่างเมามันมากๆนะครับ โดยที่แลร์รี่เบิร์ดเนี่ยเขายิงลูก clutch shot หรือว่าลูกสำคัญเนี่ยไปมากถึง 4 ลูกด้วยกัน และ 2 จาก 4 ลูกนั้นเนี่ยมาจากท่า one legged fadeaway พาเซลติกชนะไป 140 ต่อ 139 คะแนนครับ คราวนี้เนี่ยก็กลับมานะครับมาพูดถึงในมุมของเดิร์กกันบ้าง ส่วนตัวของเดิร์กเนี่ยที่ผมบอกว่าจะมองว่ามันเป็น signature ของเขาเนี่ยก็ไม่ผิดครับ เพราะหลายคนเนี่ยก็ยอมรับในความสวยงามและประสิทธิภาพของมันเนี่ยจากเขา สำหรับตัวเดิร์กเองเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าเขาเป็นคนคิดค้นท่านี้ขึ้นมาเอง ในปี 2019 นะครับเขาเคยตอบคำถามแฟนๆของเขาผ่าน Twitter ไว้ว่าเขาพยายามที่จะสร้างท่ายิงที่สามารถปล่อยลูกได้ตลอดเวลา ที่สำคัญเนี่ยต้องไม่กินแรงให้เหนื่อยด้วยนะครับ เขารู้สึกชอบในการกระโดดยิงขาเดียว ซึ่งตอนประมาณอายุ 15-16 ปีเนี่ยเขาทั้งฝึกฝนเรื่องของการวิ่ง แล้วก็การฮุกด้วยนะครับ แต่ทำไปทำมาเนี่ยเขากลับชอบที่จะใช้ขาข้างเดียวในการยิงซะมากกว่า เขาก็เลยสร้างท่านี้ขึ้นมา เขายิงลงไปได้ครั้งหนึ่งนั่นทำให้เขาเนี่ยรู้สึกดีเป็นอย่างมากเลยนะครับ ที่สำคัญเนี่ยมันโคตรจะไม่กินแรงเลย เขาก็เลยฝึกซ้อมท่านี้อยู่เป็นประจำ และผลก็ออกมาอย่างที่เห็นนั่นแหละครับ ว่าเขาสามารถใช้มันจนเป็น signature ของตัวเองได้ และเป็นหนึ่งในตำนานด้วยท่านี้เลยก็ว่าได้นะครับ ใช่ครับเดิร์กเนี่ยเขาอาจจะไม่ใช่คนแรกที่ใช้นะ แต่ด้วยความสวยงาม แขนที่ยาวการปล่อยบอลที่เร็วเนี่ยทำให้มันไม่มีใครสามารถที่จะป้องกันเขาได้ และมันออกมาเป็นท่าที่สวยงามมากๆ ขนาดป๋าเจมส์นะครับยังเคยพูดเอาไว้เลยว่ามันไม่มีทางเลยที่คุณเนี่ยจะไปบล็อกลูก fade ขาเดียวของคนที่สูงขนาด 7 ฟุตได้ ปัจจุบันนะครับก็มีหลายต่อหลายคนที่นำท่านี้มาใช้ในบางครั้ง อย่างเควินดูแรนต์เนี่ยก็มีจังหวะใช้ให้ได้เห็นบ่อยๆนะครับ แน่นอนว่าท่าในตำนานนี้เนี่ยมันยังคงเป็นท่าที่มีประสิทธิภาพในการใช้งานอยู่ และยังคงจะใช้งานได้ต่อไปเรื่อยๆ สุดท้ายนะครับไม่ว่าใครจะเป็นคนคิดค้นมันขึ้นมาเนี่ยแต่มันส่งต่อมาถึงยุคปัจจุบัน และแน่นอนครับว่าท่านี้เนี่ยมันยังจะคงอยู่ไปอีกนาน และตำนานอย่างเดิร์กโนวิกกี้หรือว่าแลรี่เบิร์ดเนี่ย ก็คือสุดยอด 2 ผู้เล่นที่สามารถสร้างประสิทธิภาพของท่านี้ออกมาได้สูงทั้งคู่เลยครับ ในมุมมองของคนดูเนี่ยอาจจะบอกว่าแลรี่เบิร์ดก็ได้นะครับ แต่ถ้าในมุมมองของเดิร์กเนี่ยเขาก็คิดว่าเขาเป็นคนคิดท่านี้ขึ้นมาเองนั่นแหละ เพราะว่าถ้าพูดกันตามตรงแล้วเนี่ยในสมัยที่เดิร์ก 15-16 ก็คงพูดได้เต็มปากนะครับว่าสื่อในตอนนั้นเนี่ยมันคงจะ นำไปถึงเขาได้ยาก การที่เขาจะเห็นท่าแล้วไปฝึกตามเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเห็นได้ยากจริงๆนั่นแหละครับ มันอาจจะเป็นจริงก็ได้ที่เขาเนี่ยแค่อยากจะสร้างท่ายิงขึ้นมาท่าหนึ่งที่มันทำให้เขาปล่อยบอลได้ตลอดเวลา แล้วก็ไม่กินแรงเขาด้วย เขาก็เลยเลือกที่จะใช้ท่านี้เป็น signature ของเขานะครับสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยก็ขอมาสั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับ เป็นเรื่องราวที่มาถึงท่า One-Legged Fadeaway แล้วท่านผู้ชมล่ะ คิดว่าท่า One-Legged Fadeaway ของใครสวยงามที่สุด อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ได้ที่ด้านล่างคลิปนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เนี่ยลาไปก่อน สวัสดีครับ